การเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับเหมือนเดิมเลยครับเหมือนกับเกมที่แล้วเดะเลยครับสำหรับ แสงหิรัญครับเนี่ยเปลี่ยนวิงแบ็คซ้ายและขวาครับตอนนี้ถอดจ๊อบกับเล็กออกมาพักครับส่งคู่บีมกับตั้มบ้างครับตอนนี้ ให้มาแล้วบิ๊กจังหวะนี้จับแล้วพลิกหลบดูว่า 2-3 คนโอ้เราได้ฟาวอีกครับแม่เอาละครับ ฟรีคิกระยะแบบนี้ครับอันตรายครับ โอ้โหแล้วกิ๊ก ดูกิ๊กบีมจ๊อบ3 คนครับ โอ้โห ดูครับยิงไม่ได้ครับกิ๊ก มีฟรีคิกเมื่อไหร่นี่กิ๊กโอ้โหได้ลุ้นตลอดก็เหมือนเตะกินเปล่าเลยครับ เพียงแต่มีกำแพงเท่านั้นเองครับ เราเตะทิ้งออกได้ ก็จริงๆทางด้านแสงหิรัญครับคนที่ถอดออกไปนี่เป็นพี่ตั้มครับแล้วก็เล็กครับ คนที่ลงมาเป็นบีมกับตั้มครับแล้วตอนนี้จ๊อบยังอยู่ในสนามครับขยับขึ้นมาเล่นเป็น น่าจะเป็นมิดฟิลด์ครับ เหมือนเกมที่แล้วเลย เกมที่แล้วจ๊อบขยับขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์แล้วก็ยิงประตูแบ็กอีเกิลได้ในช่วงท้ายเกมครับ เป็นฮีโร่สำหรับจ๊อบเกมที่แล้ว เกมนี้มาเจอ Shoes School ย้อนมายิงเอาไว้ติด แล้วก็ เตะทิ้งออกมาได้ครับแสงหิรัญเอาแล้วเก็บบอลได้ด้วยครับกิ๊กแปะเบาๆให้บิ๊กทางซ้ายทางขวาเติมขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครวิ่งลงมาช่วยครับสำหรับ Shoes School มาเต็มเลยครับแสงหิรัญกิ๊กกระดกต่อมาแล้วยิงเบาเกินไปครับเป็นบีมมาจังหวะสุดท้าย โอ้เนี่ยเกม counter attack อันตรายจริงๆครับสำหรับแสงหิรัญเนี่ยมาทีมาเป็นแผงเลยครับ โอ้ถ้าเกิดว่ามากันไม่ทันเนี่ยอาจจะเสร็จได้ แสงหิรัญเนี่ยดูว่าบุกทีบุกเป็นแผงเลยครับอันตรายครับ หลายๆทีมเจอเกม counter attack แบบนี้เข้าไปครับ เสร็จไปแล้วหลายๆรายครับ ขึ้นมาทางซ้ายครับตั้มเปิด cross มาเสาไกลลูกนี้สกิดได้ครับ Shoes School แล้วแจ็คจังหวะนี้ คง ให้มาไก่ โอ้ไม่มีตัวขยับมารับบอลครับฝากออกไปทางขวา ได้ตามช่องออกมาทางขวา อยู่ที่ชนครับจังหวะนี้แล้วยิงเสาแรกไม่ได้ครับ รูปร่างไม่ใหญ่ครับสำหรับกองหน้าของท่าน Shoes School ครับแต่ว่านี่ครับ จังหวะจบอาจจะทำได้ดีครับมีความคล่องแคล่วว่องไวครับ รูปร่างนี่สูสีกับเกอร์ครับ ถือว่าสมน้ำสมเนื้อครับคู่นี้อ้าวแล้วจ๊อบจังหวะนี้ จับโอ้ยรันเข้ามาจ๊อบต้องระวังครับแม่ง2 รอบแล้วแบบนี้ เป็นตั้งเตะจากแดนตัวเองครับ Shoes School ขึ้นมาทางขวาไก่ เปิดพักอกแล้วก็จังหวะนี้จะตามไปเล่นต่อจังหวะท้ายเกอร์อ้าวแล้วมาดูว่าบอลสะกิดโดนเท้าตัวเองออกหลังไปครับเสียเป็นลูกเตะมุมให้กับทางด้าน Shoes School ทางด้านขวา ไปมุมจังหวะนี้ครับพง ชิปมาแล้วก็ <laughs> ดูจอบไม่ได้มองบอลเลย หันไม่มองตัวประกบอย่างเดียว <laughs> อันนี้ก็ดูว่าเป็นอีกเทคนิคหนึ่งครับ ไก่เราเกิดดักบอลได้สวยครับโต้ขึ้นมาโอ้จังหวะนี้ไปขัดขากันนิดนึงครับโอ้โหจังหวะจะไปแล้วครับเกอร์ ไม่โดนใบเหลืองครับโอ้โหถือว่าโชคดีครับจังหวะนี้ ถ้าจังหวะเกอร์ทะลุมาเมื่อสักครู่นี้มีโอกาสเหมือนกันครับแสงหิรัญ บิ๊กของบอลรอเพื่อนอยู่ครับเนี่ยรอตัวขยับแล้วจ่ายออกมาทางขวาจ๊อบเกี่ยวบอลลง ไหลมากิ๊กแล้วไม่ได้ครับโอ้โหแล้วดักได้สวยจังหวะนี้เอาแล้วแจ็คฝากออกมาทางซ้ายโอ้รอบอลนานเกินไปโอ้แล้วเกอร์นี่ครับแม่ โอ้เจ้าตัวเสียดายเลยครับเจ้าตัวรู้ว่าเมื่อสักครู่ถ้าตัดบอลแล้วพาขึ้นมาได้มีโอกาสที่จะหลุดขึ้นมาทางซ้ายครับแต่หลบไม่ผ่านอีกแล้วครับดูครับเกอร์วันนี้นี่เล่นได้ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับโดยเฉพาะเกมรับครับ ไหลออกไปทางซ้ายกับตั้มให้ตรงกลางบิ๊กไปซ้ายสุดแล้วจังหวะหักข้อลูกนี้บอลเบาไปหน่อยแม่จังหวะสุดท้ายไปทิ้งออกมาได้ครับ Shoes School ยังได้เป็นลูกทุ่มในแดนตัวเองครับแสงหิรัญเล่นสั้นๆครับตั้ม กระดกกลับมาตั้งกันใหม่จ๊อบลงมาล้วงบอลต่ำเลยครับต้องพยายามมาเชื่อมเกมครับสำหรับจ๊อบข้างหน้านี่ดันบิ๊กขึ้นไปสูงครับเล่นคู่กับกิ๊กครับ บิ๊ก ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เอาจ่ายติดแล้วแทงโอ้โหนี่ครับแม่ โอ้ถ้าเบากว่านี้หรือว่าทิศทางดีกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยแม่มีโอกาสเลยครับเมื่อสักครู่ตัดบอลได้สวยแล้วครับ เกอร์ ให้มาบิ๊ก ดูว่าบีบให้ไปทางแคบครับบิ๊กแล้วก็บีมจ๊อบ จ่ายฉลับนิดนึง กิ๊ก ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่บีมเปลี่ยนแกนออกไปทางซ้ายครับตั้ม บีมดูว่าพยายามจะขึงอยู่แล้วยิงอาจลูกนี้ไม่ได้ครับ อ้าวแล้วก็โอ้เกอร์ดูว่าวันนี้ยังขาดขาดเกินหลายๆจังหวะเลยครับ แล้วเสียฟาวจนได้ครับแล้วจังหวะนี้กรรมการว่ายังไงครับ เรียบร้อยครับโดนใบเหลืองไปก่อนหน้านี้ทำฟาวไปแล้วครับในช่วงครึ่งเวลาแรกครับกรรมการก็ให้โอกาสเราแล้ว เล่นเร็วมายิงไกลโอ้โหไม่ตรงกรอบครับตั้ม แล้วจะมีการขยับครับด้านข้างสนาม บอลทิ้งออกมาได้ครับจังหวะ2เบิ้ลยาวเลยครับตั้มบอลมงหนุนกลับมาอีกทีหนึ่ง เตะจังหวะแรกไม่ดีแล้วดูว่า2คน ทางซ้าย ต้องยิงด้วยซ้ายกับปิ๊กจังหวะนี้ก็ วางไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ มีตัวประกบติดอยู่อย่างบอลครับแม่ยิงลำบากครับเมื่อสักครู่ ทิ้งบอลยาวมาทางซ้ายโอ้โหดูครับอ้าวแล้วจังหวะนี้เก็บบอลได้ด้วยหรือเปล่าครับคุณกูกระดกกลับมาแม่โดนซ้อน2คนเตะทิ้งออกมาได้กิ๊กปล่อยบอลไหลแล้วจังหวะนี้จะไปเอง โอ้ไปได้ด้วยครับกิ๊กเข้ามาตรงกลางโอ้โหบอลยังยืนตำแหน่งได้ดีแล้วไม่เสียฟาวอีกครับแม่ โอ้โหนี่ครับ ต้องบอกว่ากิ๊กนี่เมื่อสักครู่นี่หลอกเกือบจะ ไปได้สวยแล้วครับจังหวะจ่ายเป็นบอลครับ โอ้เมื่อสักครู่นี้ถ้าไม่มีบอลนี่โอ้หลุดเดี่ยวเลยครับกิ๊กเป็นบิ๊กก็ยืนรอตรงกลางครับ โอ้เนี่ยยังมีช่องว่างอยู่ครับในปราการหลังของทางด้าน Shoes School ครับ พวกปล่อยให้ว่างบ่อยๆแบบนี้ก็อันตรายครับ จะไปห่วงแต่จะเล่นเกมรุกอย่างเดียวก็ อาจจะไม่ได้แล้ว Shoes School นี่ครับเกมรับต้องแพ็คให้แน่นไว้ก่อนครับสกอร์แบบนี้ออกมาก็ถือว่ายังไม่เสียหายครับ พง เกาะแล้วม้วนออกมาทางขวาสวยครับชนแต่งอยู่แล้วเปิดลึกมาโอ้โหน้ำหนักมันยังแรงไปหน่อยครับ โอ้ถ้าต่ำกว่านี้นี่มีลุ้นเลยครับไอเดียดีแล้วว่าถ้าผู้เห็นเพื่อนว่างอยู่ที่เสาไกลครับ แล้วเป็นตั้งเตะจากปากประตูว่าจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้มาตั้งเตะใหม่ครับ ตั้มให้โอ้ลูกนี้ง่ายเกินไปแล้วหลุดขึ้นมาทางขวาแล้วชน ตรงกลางมีเพื่อนรออยู่แล้วโอ้โหดูครับขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมาแจ็คกระดกต่อลูกนี้ก็พักอกแล้วจะสวนกลับแล้วตอนนี้แสงหิรัญดูครับ ให้ออกมาทางขวา ต้องประกบตัวให้ดีดูครับขึ้นมาเป็นแผงจริงๆครับแสงหิรัญเกอร์จ่ายทะลุช่องว่านิดติดนิดเดียวครับ บอลย้อนกลับมาลูกนี้แจ็ค ไปทิ้งแล้วก็ออกข้างไปก่อนครับ นี่ครับกองหลังก็จะไปเสียดายบอลไม่ได้เหมือนกันครับ หลายๆครั้งไปเสียดายบอลแล้วก็เนี่ยโดนลงโทษครับให้มีให้เห็นกันบ่อยๆครับ ไม่เด็ดขาดครับ เปลี่ยนแกนออกมาซ้ายโอ้โหจังหวะนี้เปิ้ล แรงไปหน่อยครับเป็นจ็อบกับทางซ้ายเมื่อสักครู่เติมขึ้นมาครับ เนี่ยตัวแรกของทางแสงหิรัญเนี่ยถือว่าแลบแล้วเพื่อนที่จ่ายมาค่อนข้างแม่นครับ ทำให้เกมของพวกเขาได้ค่อนข้างจะได้เปรียบครับในจังหวะที่จะเปิดตัดกองหลังมาครับ แล้วจังหวะนี้ผู้สาประตูก็รับเราเล่นเร็วเลยครับ สวนกลับมาอีกแล้วครับแสงหิรัญนี่ครับ ให้ออกมาทางขวาบีม ยิงแล้วก็ปัดทิ้งออกมาได้จังหวะ2แจ็คเตะทิ้งออกมายังเป็นบอลของแสงหิรัญครับตั้มเก็บได้ไหลออกมาบิ๊กลูกนี้ไปสุดเส้นแล้ว โอ้โหเปิดตรงกลางไม่ได้ครับพยายามจะรอแล้วครับ มองมาเข้ามาข้างในยังกิ๊กยังไม่มาทำนัดครับแม่จังหวะนี้ก็ยังไม่จ่าย พอจะจ่ายก็ช้าเกินไปครับเป็นเตะมุมครับแสงหิรัญทางซ้ายครับตั้มไปเปิดเองเลยครับจังหวะนี้ ยกมาตรงกลางจ๊อบโอ้โห แม่บอลมันเบาไปหน่อยครับ โอ้ถือว่าถ้ามาแรงกว่านี้นี่ได้ลุ้นเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับจ๊อบสะบัดได้ดีแล้วครับ ยังได้ไปลูกทุ่มทางด้านขวาครับ Shoes School บอลทุ่มมาพงจังหวะนี้จะลุยไม่ได้ครับ เราขึ้นมาจังหวะนี้ โอ้โหแล้วจังหวะนี้ติดบล็อก ไม่เตะทิ้งด้วยครับเตะออกมายังติดบล็อกนิดนึงตรงกลางบีมหม่งแล้วฉลับกันอยู่ครับ ขึ้นมาทางขวาอีกแล้วครับตั้มจ่ายสั้นๆครับบิ๊กโอ้ดูครับเมื่อสักครู่นี้บิ๊กหลบบอล ง่ายๆเลยไปเข้าพวดผ้าไปหน่อยครับ กิ๊กย้อนกลับมาจ๊อบ ตรงกลางบิ๊กแล้วจังหวะนี้เกียร์แย่ที่บอลก็กองกลางให้เล่นต่อคน ยังได้ไปลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับ Shoes School ใส่แล้วจังหวะนี้เสียบอลจ๊อบมาแล้วใส่ไม่ดีครับปั๊มบอลเอากลับเก็บกลับมาได้ Shoes School ล็อกอยู่แล้วให้มาหนึ่งพง โอ้แล้วนี่ครับเล่นอันตรายครับจังหวะนี้เราบอลยังตามบี้อยู่ จังหวะสุดท้ายบิ๊กกระโดดไม่ได้โอ้โหนี่ไปเสียดายบอลครับเล่นอันตรายครับจังหวะเมื่อสักครู่ นี่ครับต้องชัวร์กว่านี้ครับเด็ดขาดนี่ โอ้เนี่ยถ้าไม่เด็ดขาดนี่แสงหิรัญนี่ลงโทษได้บ่อยๆครับจังหวะพัวพันแบบนี้ครับแล้วพวกเขานี่ถือว่ามีโอกาสแล้วหลายๆครั้งไม่พลาดครับ โอ้นี่ครับอย่าให้มีโอกาสเลยครับพวกเขารออยู่ครับสำหรับแสงหิรัญครับนี่ครับบุกอย่างใจเย็นครับไปเรื่อยๆครับ แปะมา เจาะแม่กิ๊กล็อกไม่ห่างครับตอนนี้โอ้แล้วบอลดูวิ่งอ้อม จังหวะสุดท้ายโอ้โหเตอร์นี่ครับเข้าพวดไปหน่อยครับโอ้โหเสียท่าเลยครับเตอร์ แม่จังหวะอ่านว่าบอลครับ น่าจะมาถึงช้ากว่าครับโอเกอร์เข้าลูกนี้กลายเป็น ช้ากว่าบอลโอ้แล้วบอลนี้ โดนไป2รอบแล้ว โอ้นี่น่าจะเจ็บจริงนะครับบอล
พี่ตามมานี่เลยพี่ ตั้มไปเชิญเลยครับ
เปลี่ยนตัวนี่ให้สัญญาณเพื่อนเลยครับใครจะออกครับเรียกเลยครับ ถอดจ๊อบกับตั้มออกครับแล้วคนที่ลงมาเป็นเล็กกับพี่ตั้มครับ ต้องมีการขยับแล้วครับเติมความสดให้กับเกมรุกครับ โอ้บอลนี้เล่นต่อไหวหรือเปล่าครับโอ้ โดนอัดไป2รอบแล้วครับรอบแรกเป็นกิ๊กรอบนี้เป็นเกอร์ <laughs> โอ้ถ้าไม่ไหวตัวเปลี่ยนด้านข้างก็ถือว่าตำแหน่งกองหลังครับอาจจะมีปัญหาตอนนี้ โอ้ก็พยายามปฐมพยาบาลอยู่ครับ เดี๋ยวกรรมการก็จะทดเวลาให้ครับ ยังไงต้องความปลอดภัยของผู้เล่นครับยังไงย่อมมาก่อนครับไม่ว่าทีมของพวกท่านเองหรือว่าทีมฝ่ายตรงข้ามครับเราหยุดเกมให้เพื่อความปลอดภัยครับ เดี๋ยวเกิด เจ็บมาแล้วมันจะไม่คุ้มกันครับ โอ้เดินกระโยกกระโยกมาเลยครับบอล ฟรีคิกครับ ยิงยัดเอ้าแล้วจังหวะนี้จะสวนกลับ ให้มากิ๊กมีพื้นที่ครับแต่มาซ้ายมาเป็นแผงเลยครับกิ๊กไหลทะลุช่องมาแล้วก็โอ้โหผู้รักษาประตูนี่ครับออกมาแล้ว โอ้ทำให้เล็กครับแม่เสียจังหวะครับจังหวะนี้ต้องชมครับ แล้วโอ้ยตะคิวขึ้นหรือเปล่าครับเกอร์นี่ครับ โอ้เพื่อนนี่เข้าไปดูนี่ไม่ช่วยดักกันหน่อยครับ <laughs> โอ้ อากาศมันค่อนข้างจะหนาวครับนี่ครับวอร์มอาจจะไม่ถึงครับ อากาศแบบนี้หลายๆคนเป็นตะคริวได้ง่ายครับกล้ามเนื้อมัน อบอุ่นร่างกายไม่พอ ต้องระวังครับ กลับมาสู้กันต่อเกมระหว่าง Shoes School ครับกับทางด้านแสงหิรัญครับให้กับทางซ้ายชน แม่จังหวะนี้เตะทิ้งออกข้างไปเลยครับบีม เด็ดขาดครับนี่ครับกองหลังครับ พุ่งยัดมายังเตะทิ้งออกข้างไปได้ครับยังได้ไปลูกทุ่มอีกครั้งครับ Shoes School เล่นสั้นอีกแล้วครับ โอ้แล้วจังหวะนี้เตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ เดี๋ยวเอาลูกบอลสำรองไว้ก่อนครับ จบจากเกมคู่นี้ครับเกมในคู่ถัดไปจะเป็นบางลำเจียกจะเจอกับทางด้าน US ครับยังไงมาถึงสนามแล้วก็อบอุ่นร่างกายได้เลยครับ เอ้าแล้วโอ้โหโหม่งลูกนี้ เสาสองครับพี่ไก่แม่เกือบจะได้เหมือนกันครับ Shoes School ต้องกลับมาตั้งเกมรับกันใหม่แล้วตอนนี้เอาเล็กลงมาอีกคนหนึ่งครับ โอ้มีพื้นที่จังหวะนี้กิ๊กกระดกแล้วบังอยู่จังหวะสุดท้ายยังหม่งทิ้งออกมาได้แล้วก็ปล่อยทิ้งออกข้างครับเอาไปลูกทุ่มครับ พี่ตั้ม เบิร์นกลับมาเล็กย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ โอ้โหเปิดลูกนี้ไม่ดีครับบีม จังหวะบอลออกจากเท้านี่รู้เลยครับน้ำหนักไม่ได้ครับ ขยับมาทุ่มไกลลูกนี้เกอร์ปล่อยแล้วดูว่าบอลมันไม่ออกด้วยครับน้ำหนักไม่ได้แล้วเกอร์กระดกแล้วก็มาออกข้าง โอ้ถือว่าเกอร์วันนี้ก็ดูเหมือนจะมีข้อผิดพลาดในจังหวะจับบอลในหลายๆครั้งครับขาดไปบ้างแรงไปบ้างครับ <laughs> ยังได้ไปลูกทุ่มมาด้านขวา Shoes School ขยับเลยครับบอลจะทุ่มไกลแล้วจังหวะนี้ ตัวเพื่อนไม่เข้าไปในกรอบไม่รู้จะทำยังไงครับทุ่มยัดมาเกอร์เอาแล้วจังหวะนี้ตัดบอลได้แล้วโหม่งลูกนี้ โอ้คืนมาที่ผู้รักษาประตูใช้มือไม่ได้ด้วยครับพักอกแล้วเตะทิ้งออกมาโอ้โหคืนมาเล่นลำบากเหมือนกันครับจังหวะนี้ แล้วบอลก็ปล่อยออกข้างเอาไปลูกทุ่มครับ ในคู่ถัดไปเนี่ยมาถึงสนามแล้วเตรียมตัวได้เลยครับเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้พร้อมครับเดี๋ยวจบจากคู่นี้จะได้มีเวลาอบอุ่นร่างกายกันเล็กน้อยครับ สำหรับเกมคู่ต่อไปเป็น US ครับจะลงสนามเจอกับบางลำเจียกครับ นี่ครับจังหวะปะทะกันก็นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ เดินมาจับไม้จับมือผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถือว่าเป็นสปิริตนักกีฬาครับ เล็ก ย้อนกลับมาบีมโอ้ต้องไปตั้งกันใหม่ที่เกอร์ครับ เล็ก ตั้ม ให้กลางช่องมากิ๊กต้องลงมาล้วงบอลต่ำครับกิ๊กเปิดเป็นแกนบิ๊ก จังหวะนี้ดักบอลได้สวยครับขึ้นมาทางขวาชน แต่หลบเรายิงเองโอ้โหจังหวะนี้ตรงก่อด้วยครับ ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ จะถอดไทยออกก็ Shoes School ตอนนี้มีการขยับอีกคนครับถอดเอาแจ็คออกครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มมาด้านขวาชู ทุ่มลึกมาแล้วเคลียร์ทิ้งออกมาได้จังหวะ2กิ๊ก บิ๊กเอาแล้วมีพื้นที่แล้วจังหวะนี้จะโต้กลับขึ้นมาครับบิ๊กจ่ายทะลุช่องมาแล้วพี่ตั้มโอ้โหดูครับตัวบัวพันอยู่แล้วกิ๊กยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ เนี่ยขึ้นกันเยอะเกินไปครับนี่โดนลงโทษแล้วก็เป็นกิ๊กอีกแล้วครับโอ้โหปล่อยให้เข้าซ้ายไม่ได้เลยครับ นี่จะอันตรายจริงๆครับแล้วนี่ครับวันนี้2ประตูครับคนเดียวเลยครับ โอ้โหนี่ครับแล้วบอลไม่ไหวครับ ฝืนเล่นมาสักพักแล้วครับ
เปลี่ยนเปล่าเปลี่ยนเปล่า
โอ้ต้องมีการเปลี่ยนตัวครับ
มาเลยเข้ามาเลยน้องเข้า
บอลนี้ให้สัญญาณเลยครับขยับออกไปนอกสนามแล้วครับ โอ้มีเวลาอีกแค่นาทีเศษๆแล้วยังไม่รวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับ Shoes School มาเสียประตูเมื่อสักครู่เนี่ยจังหวะบุกนี่แกเติมเยอะเกินไปแล้วโอ้เสียฟาวล์อีกครับโอ้จังหวะนี้อาแล้วเหลี่ยมนี้เท้าขวาครับ แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้บ้างครับสำหรับ Shoes School กำแพงใช้3คนครับแสงหิรัญ ชนยิงแล้วติดกิ๊กแตะรอบตัวสวยครับ1-1ยิงโอ้โหนี่ครับ เด็ดขาดจริงๆครับกิ๊ก โอ้โหนี่ครับได้ประตูที่3ครับสำหรับแสงหิรัญครับผู้จังหวะโต้กลับมาสักครู่ครับ
โอเค
นี่ครับ แตะอ้อมตัวดื้อๆเลยจังหวะเมื่อสักครู่ครับโอ้โหนี่ครับได้บทจะได้นี่ได้2ประตูติดต่อกันเลยครับสำหรับแสงหิรัญ
ไม่ดูให้แน่ใจก่อนไง
โอ้แล้วเป็นประตูที่ต้องบอกว่าลดความกดดันของพวกเขาเลยครับตอนนี้ เนี่ยจังหวะไปเสียบอลครับยิงติดบล็อกแล้วก็โดนโต้กลับมาครับโอ้ถึงก็เสียประตูเลยครับ Shoes School เกมนี้ช็อตลงไปดื้อๆครับ โอ้เปิดลูกนี้ลึกเกินไปครับยังได้เป็น นี่ครับเข้าสองผู้รักษาประตูแล้วเล่นเร็วเลยครับไก่โอ้โดนประกบติดเลยครับให้มา แต่โอ้โหทางซ้ายลูก
น้อง
หมดเวลาบาดเจ็บกัน2นาทีครับเกมในครึ่งเวลาหลังครับยังพอมีเวลา2นาที เก็บได้ตรงกลางครับไก่วนหลบมา1คน วนหลบอยู่ครับ ไปเอามาสวยครับแจ็คตรงกลางจังหวะนี้ไม่ดีครับยังเก็บได้ชูฟูให้มาไก่อ้าวมีพื้นที่จังหวะนี้ไหลออกมาทางขวาชนไม่จับจังหวะแรกไม่ดีเรายิงไก่เอาชันแลบบล็อกมาแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายยังได้เป็นแค่ลูกทุ่มครับ Shoes School เล่นเร็วเลยครับย้อนกลับมาหนึ่ง มองไก่แล้วโอ้โห บอลชันแลบแล้วเข้าซองครับล็อกสบายครับ ย้อนกลับมา กิ๊กโอ้โหหลุดเดี่ยวเลยครับแล้วจ่ายไม่เหลือครับจังหวะนี้ครับบีมครับ โอ้ต้องชมครับกิ๊กนี่ครับจังหวะนี้ลงมาล้วงบอลต่ำแล้วทำให้เพื่อนครับมีช่องว่างครับในแดนหน้าโอ้โหแล้วกว่าจะได้นี่ได้ 3-4 ประตูรวดเลยครับโอ้โห ดูครับ ประตูที่2ที่ขึ้นนำเนี่ยเหลือแค่นาทีเศษๆเท่านั้นครับประตูนั้นได้แล้วก็นี่ได้มาอีก2ประตูติดต่อกันครับเป็นตอนนี้4-1แล้วครับ โอ้นี่ครับจ่าฝูงอย่างแสงหิรัญครับเกมนี้ไม่พลาดถ้าจบด้วยสกอร์นี้พวกเขาจะเก็บอีก3คะแนนครับแล้วลูกได้เสียนี่ก็ถือว่ายังบวกไปอีก3ครับวันนี้ ดูครับ โอ้โหทีมที่ไล่หลังมาครับ จะหยุดยังไงครับเจอกับแสงหิรัญครับแล้วดูครับกิ๊กฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องแบบนี้ครับ ยิงทุกแมตช์ครับ โอ้ถ้าเป็นลาลิก้านี่คิดถึงเมสซี่เลยครับเท้าซ้ายเหมือนกันด้วย โอ้ยิงทุกแมตช์จริงๆครับกิ๊กแมตช์เราไม่ต่ำกว่า1ประตูครับ เป็นดาวซันโวตอนนี้นำเดี่ยวเลยครับในขณะนี้ครับ กิ๊กครับของทางด้านแสงหิรัญ ลงเช็ดมาสวยครับเล็กจับ หล่อเข้าซ้ายแล้วเท้าถนัด โอ้ยังไม่ได้ครับเล็กจังหวะนี้แต่งบอลสวยแล้วครับ โอ้มีข้อผิดพลาดแค่นิดเดียวเท่านั้นครับสำหรับทางด้าน Shoes School ครับ อย่างที่บอกว่าแสงหิรัญนี่รอโอกาสแล้วรอจังหวะอย่างใจเย็นครับ แข่งแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่11ครับสำหรับแสงหิรัญ ชนะมา10เกมชนะมา9เกมครับ เกมเดียวที่พวกเขาแพ้คือทางด้านเพื่อนอัสสัมครับ นอกนั้นนี่พวกเขาเอาชนะมาได้หมดครับล้วนๆเลยครับแมตช์2แมตช์หลังเท่านั้นครับที่ชนะแค่สกอร์2-1ครับนอกนั้นนี่ชนะ 2-3 ประตูขึ้นครับ โอ้ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่เกมรุกนี่ดุดันจริงๆครับสำหรับแสงหิรัญจ่าฝูงในขณะนี้ครับ นำถ้าเกมนี้ชนะเก็บอีก3จะนำที่2คือเพื่อนอัสสัม9คะแนนครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเพื่อนอัสสัมแข่งน้อยกว่า3แมตช์ครับ ยังไงขอเชิญผู้เล่นทั้ง2ทีมครับที่กลางสนามเลยครับวันนี้เป็น Shoes School ครับโอ้ยังไม่อยู่ครับพ่ายให้กับทางด้านแสงหิรัญไปครับ1-4ครับดูครับ ต้องบอกว่าวันนี้ยังยอดเยี่ยมอยู่ครับสำหรับแสงหิรัญยังเอาชนะไปได้ในรูปเกมแบบนี้ครับพวกเขาเกมออกมาสูสีคู่ขี้ครับแล้วก็พวกเขาทำได้ครับเป็นอีกเกมหนึ่ง3เกมติดต่อแล้วครับ